สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีเรื่องวิธีทดสอบว่าลูกวัยทารกเนี่ยมีปัญหาหายใจไม่ออกจากอาการคัดจมูก จมูกตันไหม และวิธีแก้ไขง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นหมอขอช่วย กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชให้หน่อยนะคะ กดแล้วไปฟังได้เลยค่ะ อาการที่บ่งบอกว่าลูกอาจจะมีปัญหาเรื่องคัดจมูก จมูกตัน หายใจไม่สะดวกนะคะ วิธีสังเกตก็ลูกก็จะมีอาการงองแงเนาะ เวลาดูดนมก็จะปล่อยเหมือนหายใจไม่สะดวก เวลานอนหลับก็จะหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ วันนี้หมอก็มีวิธีทดสอบง่ายๆเนาะ ดูจากในคลิปนะคะ วิธีทดสอบว่าลูกเรามีปัญหาเรื่องคัดจมูก จมูกตันไหมเนาะ ก็เอาสำลีนะคะมาใช้มือบี้ๆให้เป็นแผ่นบางๆนะ แล้วก็เอามาอังที่บริเวณจมูกของลูกนะคะ อังทีละข้างนะ ข้างที่มีปัญหาเรื่องจมูกตันเนี่ย สำลีก็จะไม่ปลิวนะคะ ส่วนข้างที่หายใจโล่งเนี่ย สำลีก็จะปลิวปกติ วิธีแก้ไขเราก็ใช้น้ำเกลือหรือน้ำมันซาไลน์ที่ซื้อตามร้านขายยานะคะ หรือรับที่จากโรงพยาบาลนะ มาหยอดในรูจมูกข้างที่เราสงสัยว่าตันให้ลูก ก็จะทำให้หายใจโล่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หอมแดงที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ยมาบุบๆพอแหลกเนาะ ใส่ถ้วยเล็กๆวางไว้บริเวณในห้องนอนนะ ก็จะทำให้หายใจโล่ง หรือถ้าสะดวกหน่อยสมัยใหม่ก็เป็นสติกเกอร์หัวหอมก็ใช้ได้นะคะ หรือจะเป็นใช้วิกหรือน้ำมันยูคาลิปตัสเนี่ยใส่ผ้า ให้หายใจโล่งได้นะคะ ถ้าไม่ทุเลาแนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อหมอเนี่ยจะได้ประเมินว่ามีปัญหาการบวมของเยื่อบุโพรงจมูกร่วมด้วยไหม ถ้ามีการบวมเนี่ยหมออาจจะให้ยาเพิ่มนะคะ เป็นยาหยอดเพื่อลดอาการบวม ก็จะทำให้ลูกเนี่ยหายใจโล่งนะคะ สำหรับวันนี้หมอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ